สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับวันนี้เก่ามาเชียร์แล้วก็
หูน้ำใสครับ
หูน้ำชัยเด้อครับผม มาตามแนวทาง
ครับ
เลขกับพอแต้มครับผม
หวย ครับหวยซองเงินล้านเนาะครับ
พบ ครับเพิ่นก็มีอ่าที่เด็ดครับพี่น้องเนาะเป็นเลขที่พออ่าได้มาคือกันพี่น้องครับผม
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เข้าดีเดินดี
ครับ
ครับก็เลยอยากนำเสนอสู่พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์กับ
หูน้ำใสครับ
หูน้ำชัยครับผม เป็นเลขหวยซองเงินล้านเด้อครับผม
ครับ
ครับงวดว่างหันกับเข่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะครับ
ครับ
วิ่งบนล่างกับห้าเข่าหนึ่งครับเนาะ
ครับ
แล้วก็จับปูให้ก็เจ็ดครับพี่น้องเนาะ
มาคือกันครับ
ครับ เข่าคือจังเลขพรครับพี่หนึ่งเจ็ดแต่ว่าออกตัวกลับงวดนี้ก็ลองเบิ้งพี่ผมเลขหวยซองเงินล้าน
ครับ
กับเลขถีบมาได้หลายชุดของเนาะมากันสิมาหงคือเก่าบ่ได้ก็เป็นอย่างเบิ่งเด้อครับสองพฤษภาคมกับพอแต้มครับผม เอาวันนี้ก็ได้มาหาพอแต้มเช่นเคยครับผม
ครับ
กับอูน้ำชัยแต้มสวัสดีครับ
ครับครับผม
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้รอพอแต้ม
ครับครับ ต่อแหล่เลย
ครับ
รอรอ
ตัดผม
เออ
ตัดผมไหม
นี่เนาะ
ครับผม
เมื่อล้านนี่
ครับ
อันนี้เห็นว่าพอเตรียมเน้นให้
ครับ
เออส่วนตัวเห็นบ่งานมานี่
แม่นครับผม
เออซีให้นี่
ท่าสีไห้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเลขที่น่าลงทุน
ครับ
ครับ
เพราะว่าหาหนึ่งกับหาแปดนั่นบ่ก็ถือว่าเข้าตัวตัวไหนอยู่
เข้าตัวเน้นเลยครับผม
ครับ
เอองวดนี้ก็สิเน้นให้คือกันนี่ซ้ำเก่านี่ล่ะ
ที่พอให้ไร โอ้ เน้นสีหางคือเก่า
ครับผมเพราะมันเลขหลายตัว
ครับ
นิสัยพอเตรียมนี่บ่มักเลขหลายตัวเด้แต่ว่าอันนี้เป็นเลขเพิ่นส่งมาจังซี่เฮาก็ต้องจำเป็นเอาลงทั้ง
แมน ครับ
เอาตัวเน้นเลยเดี๋ยวนี้
เออ วันนี้ก็สิเน้นให้คือเก่า
พอเป็นคนเน้นตั้งหากกันบ่
แม่นครับ
อืม
อันนี้เน้นๆในต่างหากนี่นี่
ก็เอาสุดเต็มของเพิ่น แมนแมน
เออ
พอแต้มให้ไหลเองเลยจำได้
ครับผม
ลงคลิปไป
อืม
เอาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ
ครับ
เด็กหวยซ่องงวดนี้ครับผม ตัวมาหนึ่งตัวเนาะเลขวิ่งของเพิ่นนี่
แม่นครับ
ครับ
หวยซองเงินล้านนี่
เออพอเตรียมมันลงมาโดนแล้วนะ
ครับเชียร์กับผู้นำก็มาตามให้พี่ครับผม
ไป แม่น
ครับ
ถ้าซี่แฟนคลับแต้มโดยตรงก็สิรู้ดีครับผมว่าไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
ครับ
หวยเงินล้านครับ ที่สองภาคมรับชมรับฟังได้ครับผม ก็ติดพอไมเดอร์ครับพี่น้องครับพอมี
บ่มีผิดหวัง
ครับมีเด็ดมากพี่น้อง
ครับ
บ่ว่าจิตหรือว่าลาวครับ
มาเนาะครับ
ครับ นี่ก็เป็นหวยซองล้านครับผมวันนี้ก็มีดีพอ
อ่อนคือเก่าเอาคือหยัง
แต่ว่าก็เอาอยู่
ครับ
อะไรก็บ่อยากออกไปใส่ <laughs> เออกินข้าวครับผม
ครับ
อืมกิน
หวยซองเงินล้าน จับตาที่วิ่งเด้อของ
ครับ
จับตาที่เลขไปเบิ้ง
เมื่อตะลิงแล้วเรียกครูกับเขา
เลขเนี่ยนะครับนี่พอมั่นใจเป็นเสียง
ไป ครับผม
ครับ
เดี๋ยวกัน
ครับเบิ้งน้ำกันพี่น้อง
สีลงเป็นบนคือเก่า
ครับ เบิ้งของพี่น้อง
สิรินะครับ
แมนหวดล่าสุด
ครับ พ่อแต้มเก่า
เน้น ครับผมหนึ่ง
ตัวถือตัวหนึ่งเซยเนาะ
แมนบ่ธรรม
แต้มมีของ
ครับมีดี
เงยสูตรหวยไป
ครับ
ครับ สูตรทำกันหลายครับผมแล้วก็พันหรือว่าหมูเผ็ดพอแต้มก็
ครับ
มีแต่เซียนหวย
ครับ
เพราะว่าคำนวณหวยนี่มาโดนแล้ว10กว่าปีแล้ว
คำนวณทั้งนั้น ครับผม
ครับ
มันยังบ่ทันมีช่อง YouTube จังไดเนาะ
โอ้ยก็เฮ็ดเองสิครับผม
เฮ็ดเองใช่ไหมเนี่ย แม่น
นี่แหละครับผมเรียนรู้จักสูตรเกือบจะสูตรแล้วพี่น้อง
ครับ
ดีแล้วว่าพอนี่ก็ให้บ่หลายได้อครับ
แม่นครับซื้อได้ง่าย
แม่นให้หาง เต็มที่ก็สิบแปดหางครับผม
แปดหางได้
หางบางทีก็สี่หางครับผม
ครับ
แต่แต่เก้าหางครับผมประมาณนี้
ครับ
เด็กก็แต้มแล้วก็มีแบบว่าเข้าตอดนะพี่น้อง
ครับ
ขอได้ครับผม หัวซองเงินครับ
เหมือนกัน
ครับผมเบิ่งพี่น้องครับนี่เป็นหรือว่าตัวส้นอีกเป็นหลักพี่น้อง FC เก่ามาอูน้ำใช่เด็กน้องเนาะ
ครับ
จะเป็นส้นกัน
ครับ
รอครับแป๊บๆครับ
ครับ
ผม
ครับ
พอแต้มหวยซองเงินล้านนี่พอมักตัวใดครับผม ส่วนตัวเด้ เห็น
โอ้ส่วนตัวว่ะ
เห็นพอว่าเลขล่างไหม
ครับ
อันสีชมพูให้แล้ว
ส่วนตัว
เห็นบ่อูโอ้แปดสาม ปาดมีแต่ใบละพอนี่
สิบ
โอ้โห
โอ้
ซื้อจาก <laughs> ปาดตัวนี่เป็นเพิ่นใส่เพิ่นก็บอกครับ
สาม
ครับอืม
ก็อยาก FC เพื่อมีหลานเนาะครับผม
ห้าสองสามสี่ห้าหก
กัน
มีที่ว่าไปก็มี
อืม
ครับ
ครับมันมันแน่นะ
นี่นี่ครับผมนี่ให้ไล่
ที่เดียว
มันตก
สู้มาเนี่ยนี่คือติดสามเท่านั้นน้องเนาะเอามาฝาก FC ครับผม เลขซองล้านเน้นที่แปดสามน้องเนาะครับผมมาเบิ่งกันครับผมหวยซองเงินล้านพ่อแต้ม
ครับ ครับ
ครับพฤษภาคม
พร้อมครับ เลขพอแต้ม
จึงได้กะเช่นครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางครับผมในคำเสนอพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
พากันสูตรครับผม ว่าสูตรเพิ่นเดินดี
อ่าซึ่งมาเน้นเน้นเน้นเนี่ยส่วนเน้นพอเตรียมยังไง
มาตามต่อ ครับผม
ครับ
พอเตรียมเน้นที่ตัว
แต่ตัวเดียว
อันนี้คือเพิ่นเอามาเป็นแบบว่าพอแต้มงานเน้นให้ครับผม
แม่ครับนี่บ่ว่ากันดอกอ่าที่เฮาก็ที่สิเฮ็ดให้มันหน่อยแต่ว่าตัวเลขขึ้นเบิด
ครับผม รูป ครับผม
ครับ
เพียงเดียวเฮาสิมาเน้นให้ไป
ครับความเศร้า
ครับ
เลขที่ลงทุนนะครับ
ครับผม
ของสีของ FC เนาะ
ครับ
เอ็ดที่หน้าลง
แม่น
เน้นให้ครับ
เน้นให้หลักสองเป็นตัวรองหลักสอง
ไปเลย
ครับ
เน้นสาม
นี่สองห้าสองเก้าเท่านี้สี่หางละหางคือ
แต่ว่าตัวพอมักบนหรือล่างพอ
มักลาง
เอาล่างมากกว่าบน
โอ้มักล่างครับ
ครับถ้ามักลางนี่ซื้อตัวนี้
ล่างดีเนาะ
ถ้ามักล่างนี่ซื้อตรงให้ไหลบ่พอ
เนี่ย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 
แปดสามแปด
ตัวนี้ตัวนี้แล้วแปดสี่กันอยู่
ครับผม
แปดสี่กันแต่ว่าส่วนกันนี่มักแปดสามเดียว
อาจจะสู เพิ่นบ่เห็นสัตว์ต้องให้เพิ่นเห็นสัตว์เบิ่งเลขครับ
อืม ดึงภาพลงมาต่อไป
แต่อ่าแม่ FC เพิ่น60นี่ตาเพิ่น
แมน
ครับ
สิบ่เห็นเด้
เออสวเด้ที่
ว่าเด้เพิ่นเลขเบิ่งเลขบ่มีเด้
เออ มันยังว่า พยายามเขียนเองอ่า
ครับ นี่ล่ะครับเนาะไว้ซองเงินครับให้ไหลสีส้มนี่ก็เป็นที่ว่าพอแต่เน้นครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
ล่างบนครับผม วิ่งบนละ28ครับ
ครับ
ต้องมีให้พี่น้องเนาะหมดนี้ จับคู่แปดหางคือเก้าครับผมสองสองหาง
ครับ
อ่าแล้วก็สองหกสองหก
นี่
สามแปดแปดครับ
สอง สามกับสองเก้าเนาะครับ
แม่อันนี้เน้น
ครับ
ของพอส่วนตัวได้อครับผม
ครับ
นี่ละน้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาหมวยกัน
ก็เพิ่นก็เน้นนำเนาะครับก็เข้า
เจ็ดเลย
ครับ
นะครับพี่น้อง
บ่แน่มาออก
ให้นี่ละ
ครับ
อืม
เรื่องสี
อืมแต่มีแถ่ส้นกันหลายสำนักอยู่พันกับส้นนี่
ครับ
อืม
เห็นปะ
ครับ
ครับเลข
บ่แน่เนาะครับ
อืม
เลขที่ได้มาหลายมาร่วมมาตรงกันเนาะ
แม่นครับ มันมีลงกันอยู่
ครับผมแคปหน้าจอไว้
เออ
ครับ
แต่ว่าเลขอาจจะบ่คือกัน
ครับผม
เออเลขจับคู่มีกัน
ครับ
อืม เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง
ครับอืมให้โศกๆกันมันกันครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง แต้มก็มีของบากมาตอน FC ครับ
ครับ
ก็คือตัวเลขนี่แหละครับเนาะ
เออ
ครับ
แต่ละงวดก็เดินครับมื้อนี้หวยซองเงินล้านก็อย่าพลาดเด้อครับโดย
ตัวเลข
ครับ
เฉพาะสายสายรูดครับพี่น้อง
ครับ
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 เน้นให้เน้นให้แล้ว
เอา
ครับ
อีกครับผม
ควายคนทั้งล่างนี่มั้ง
ครับ
ครับ เฮลั่นเลยเนาะครับ
ไว้มวนแล้วยกสนแล้ว
ยกซ่องเลยพี่น้อง
เออ
รถเต็มเฮียหมดแล้ว
จังใดกับมา
มา
ครับผม
ครับ
อืม
เอาครับพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อหน่อย FC ครับผม ที่เขามารับชมรับทาง
ถูกเลยเงินไปเนาะครับ
เรื่องเป็นน้ำกันงวดวันที่พฤษภาคม60ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับ